แล้วมึงทำ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ๊ย
เฮ้ยเตียนน้ำมัน
ลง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 
เฮ้ยทางนี้ไม่เคยมา
อุ้ย ตัดไฟคาด้วย ไฟถ่านไฟจะหมดแล้วครับ
ไหนวะ
แหล่งไม่หาสมุด
เราต้องรีบทำเวลาขนาดดูแล้วอ่ะ
ยังเยี่ยวเยี่ยวกันอยู่เลย ตอนเข้ามาแรก
เยี่ยวเยี่ยวหมายถึงเยี่ยวแตกใช่ไหมรอบเนี้ยเราคงต้องแบบว่ามันเหมือนแบบเวลาหมดปะมันก็เลยค่าสมองลดเรื่อยๆเราเวลานาน
เหมือน ยิ่งโดนหลอกมันก็ยิ่งค่าสมองลดอ่ะถ้าแบบ เราโดนหลอก
งั้นเราต้องรีบแบบว่าทำ quest ให้เสร็จอุ้ยเหี้ย
ๆเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวซิกกระดาวเยี่ยว
แค่เสียงนาฬิกาใครมันจะตกใจวะกระจอก
อาจารย์กับไม้กางเขน
ไม้กางเขนเก็บก่อนเลย
เก็บไม่ได้
เป็นของ quest
ต้องเก็บตามลำดับ
เราเก็บตามลำดับรอบนี้มันให้หา
เบิลก็อยู่ข้างบน
ไอหัว
ไอเสื้อแดงๆนี่กูนึกว่าใครแต่งเป็นจานแดง
เฮ้ยใครวิ่งใครวิ่ง
อะไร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 ไม่มีไปเร็วๆเลยผีมันได้ตามเราไม่ได้
เออกูอยากจบเกม
อันนี้อะไรบาโบ้ปะ
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยอุ้ย
ไม้ก็เขียนดัดฟ้าดัดฟ้าดัดฟ้าใต้ดินใต้ดินใต้ดิน ห้องหลังคาเดี๋ยวใต้หลังคา
ขึ้นเลยรีบขึ้นเลยรีบขึ้นเลยรีบขึ้นเลยไปเลยวิ่งเลย
นี่ทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้นมาเร็ว
เร็ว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  let's go let's go let's go
go let's go let's go let's go
go let's go let's go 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 go
เฮ้ยอีกแล้วไอ้นาฬิกาเว้ย
นาฬิกา
อุ้ย
มันมาแล้วมันเริ่มออกแล้ว
กูกำลังจะเดินพุ่งเข้าไปหาแม่งเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงทางขึ้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เสียงเหี้ยอะไร
เร็วไปเร็ว
เสียงอะไรวะ กูใกล้ละกูใกล้ละ
เราด้วยเราด้วยเรามาตามตัวผมอยู่ตามตัวผมอยู่ตาม
ขึ้นเลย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 
กูใกล้ละอุ้ย
เฮ้ยพ่อมึงอะ
ใครใครใครขู่ใคร
ป้ามึงดิ รู้จักกันเหรอไม่รู้จักไม่ต้องทักก็ได้
ไม้กางเขน
จันพระจันทร์ต่อเลย
จันพระจันทร์พระจันทร์
พระจันทร์
เออแล้วก็
สมุดตรงนี้
อันนี้ยังไม่เจอไม่อันนี้มันเบิ้ล
อะไรอะไร
อะไรอะไร
อะไร
อะไร
ค้างไปแล้ว
ไอแรมมึงเอาอีกแล้วเหรอ
ค้าง
กูรู้แล้ว
อะไรรู้อะไร
ฟันแหลมมาอีกแล้ว
จริงเหรอมึงเจอเหรอ
เออไอเว
โดนเหมือนแรมเลย
spell paper หนึ่งอยู่นี่นะเนี่ยชั้นเนี้ย
เราจะลงเหรอลงใช่ไหม
กูมีหน้าที่วิ่งตามอย่างเดียว
แรมบอกอยู่ข้างล่าง
วิ่งตามด้วย
กูวิ่งตามอย่างเดียว
เราเห็นกันอ่ะ
กลัว อะไรอะไร
เชีย
เชียอะไร
ฟันแหลมเชีย
ใช่โดนฟันแหลมเหรอ
ฟันแหลมแหลม
เร็ว
ไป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 เฮ้ยไปเติมยาก่อนไหมไปเติมยาก่อนไหม
อุ้ยเอาอีกแล้ว
เฮ้ยมันล่าอีกแล้ว
ไปเติมไหมไปเติมไหมไปเติมไหม
อันนี้มันล่า
เติมไหม ไอ้เหี้ยแล้วไปไหนไอ้เหี้ย ไอ้เอ้ยใครตาย
โดนแล้ว
ใครโดน
ไอ้มาร์คโดน
เติมยาเติมยา
ไอ้มาร์คโดน
คุณดาวด้วยนะครับ
อะไร อะไร อะไร
อะไร
มันแหลมมาก
ทางนี้ทางนี้แล้วไป
มันแหลมมาก
ไอ้นี่ไงวะเนี่ยใช่ปะ
แล้วมึง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขึ้นอะไรวะไอ้เหี้ยขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
ไอ้เหี้ยตก
กูตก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  หัวพ่อมึงหัวพ่อมึง
อะไรอะไรพี่ก้องเป็นไร
มันหัว
พี่ก้องเป็นไร
มึงจะขากเสลดมึงก็ไม่ขากห้องน้ำมึงจะมาขากเปิดประตูเปิดประตูโอ้ยเหี้ยไม่อยู่กับอะไร
รีบไปนะมันมาอีกแล้ว ใครจะโดนวะเนี่ย
กูปะเนี่ย
ขอให้เคโดนขอให้เคโดน
ไม่ไม่ไม่กูยังไม่พร้อมกูยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งอย่า
บ่อยมากเลยกูโดนแน่เลยมันแหวกแหวก
ไอ้แรม
ไอ้แรมไปแล้วแล้วรีบไป
แล้วไปแล้ว
ไอ้เอ้ยมันหายากจังวะ
ผีเสี่ยงทายเมื่อกี้
เอ้ยมึงเคยแอบบ่อยจังเลยล่ะอีดอกไม่เคยร้องเหรอมันเกิดมาจากเลยอ่ะ อีบีเวน
ไอ้แรมอยู่ข้างบนนี่ไอ้แรมอยู่ตรงนี้ป่ะ
เป็นนักร้องเสียงเพี้ยนหรือยังไงมึงร้องบ่อยจังเลยเนี่ย
มือมองฟ้า
ไอ้ผมอยู่อันนี้เว้ยห้องแต่หลังคา
นิ่งเลยไม่ตื่นก่อน
ไปเจอ
ตื่นก่อนช็อกช็อกเหรอไอ้ยมึงจะจูบปาก มึงจะจูบปากกัน
มึ
งจะมา
ตามกูว่าตาม
เลิฟกันตรงนี้ไม่ได้แล้ว
กูท้อแท้ว่ะไอ้มาร์คมึงเลือกเกมมามึงถามพวกกูก่อน ไอ้เวน
เหลือใต้ดิน
เราไล่จากใต้ดินดีกว่า
ไป
เราจะได้หากันเจอไอ้เวนเอ้ย
เฮ้ยแต่ค่าขนมเรา40แล้วนะเราจะไม่ไปเติมก่อนเหรอ
เฮ้ยเตรียมน้ำมัน
อะไรอะไร
ทาน
เตรียมน้ำมันไว้เลย
ทาน
มาอีกแล้วอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่ง
อย่าอยู่นิ่ง
นิ่งทุกคนเดินไป
กูเพิ่งโดนกูเพิ่งโดนเมื่อกี้ กูเพิ่งโดนเมื่อกี้
วิ่ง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 
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
กูยังช็อกอยู่เลย
รอกูด้วย
กูยังช็อกอยู่เลย
พี่ดาวกูดาวหวยด้วยนะกูดาวกูดาว
วิ่ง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 
ไอ้ผีเหี้ย
ไปอีกไปอีก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเร็วเหลือ30%แล้วเราต้องไปใต้ดินเราต้องไปตรงแม่มดด้วย
อย่า
ลงนี่เลยลงนี่เลยลงเลย
ลงเลยลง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  เชียร์ไปไหนไปไหน
ไม่รู้
แอทเทมเจ้าเก่า
เต็มไปแล้วอ่ะ เฮ้ยทางนี้ไม่เคยมาว่ะ
ไอ้สัตว์ใครคานวะ แย่ละแย่ละ
อยู่ไหนกัน
เราต้องไปหา
เฮ้ยผมอยู่คนเดียวเฮ้ย
ขึ้นเนี่ยขึ้นเนี่ย
ของอยู่นั่น
เหลือ10แล้วนะผมเหลือ10แล้วนะ
ไม่ใช่นี่มันออกไปข้างหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
อันนี้ทางออกนี่ทางออก มาแล้วมันศูนย์แล้วผมศูนย์แล้ว
โดนอีกแล้ว
เลย
โอเคโอเคโอเคขึ้นแล้ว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 
เมื่อกี้กูตายกูเห็นแม่ชีวิ่งเป็นเดอะแฟตเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่กู ไม่ใช่กูแต่กูเห็นทุกการกระทำ
แม่งเมื่อกี้กูปาน้ำมนต์หมดเลยคือหมดเลยอ่ะหมดจริงๆอ่ะ
ยา
เอา
ทำไมเคล่วงอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้ผีน้อยผีตัวเล็กแม่งมา
เคอยู่ไหนอ่ะ
เค
มันไล่
แล้ว
แล้ว
รีบหารีบหารีบหาขาดอะไรอ่ะ
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
อยู่ไหนกัน
คานไปหาเป็นเดชแล้วชุบเองได้นะ
แต่พี่เคยังไม่เคยโดนเดอะนันลาก
ยังไม่โดนเลย
แต่ยังไม่เห็นฟันแหลมใช่ไหม
แต่ยังไม่เห็นฟันแหลม
ไปเติมไหมไปเติมไหมจะไปเติมหรือจะไปหา
มันยังได้อยู่ยัง70
มันอยู่ข้างล่างไงตรงห้องสมุดอะที่เรา
เราต้องหาแบนเด
ที่เราปีนหนังสือกันไหนโทล่า ชั้นหนึ่งเลยชั้นหนึ่งเลยตรงกระโดดอะ
กินเล็กน้อยตอนนั้น
น้องๆงงว่าแบบไอ้มันให้หาอะไรกันนะเฟสมันสมุดน่ะสมุดสีน้ำเงินน่ะพี่ก็ลืมเอาออกมันกล้องบัง เนี่ยมันให้หาสมุด
A few moments later.
เฮ้ยรอด้วยดิเอาอยู่ไหนกันน่ะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างทุกคน
เฮ้ยส่งทีมงานขึ้นมารับกูก่อนเร็ว
ส่งทีมงานดี ไหนวะมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนอ่ะแบบตรงเมื่อกี้มึงทิ้งกูอ่ะ
ไหน
ไปตอนไหนมันไปไหน
อยู่ใต้หลังคาเนี่ย
นี่ป่ะนี่ป่ะ โอเคเอาไปพี่เอาไปใช้พี่เอาไป
กดเลยกดให้พี่เลยก็ได้
ไอ้สมุดอะที่ปีน
มันล่าอีกแล้ว
มันมาอีกแล้ว
แต่หากันเนี่ย
ไปเร็ว
โดนไปแล้วพอแล้วอย่า
ด้วยไปด้วย
กูเพิ่งโดนกูจะตื่น
บอกเลย
ไม่โดนลาก
เลย เติมตรงไหนไปเติมตรงไหนเร็วเร็วเร็วรีบไปเติม
ที่ชั้นหนึ่งที่ชั้นหนึ่ง
รีบไปรีบไปรีบไปอุ้ยแน่เลยว่ะ
ที่เติมอยู่นี่
นึกว่ากูโดนแล้ว
มึงลากกูอีกแล้ว
เดี๋ยวทัน
A few minutes later.
อุ้ยเชี่ยตก
ไงเนี่ย
ผีอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนกัน
เฮ้ยช่วย
สเปลหนึ่งสเปลหนึ่งหรือสเปลหนึ่ง
ตก
ไอ้เคตกหลุมไอ้เคตกหลุม
พี่ก้องผมตก ผมแม่แล้วไอ้เหี้ย
สเปลหนึ่งมันจะเจออยู่ห้องไหนวะ
ห้องใต้หลังคาเปลหนึ่งอ่ะ ไอ้ที่มันอยู่
ไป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 
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า เมื่อไม่ใยดี
ไอ้เคอยู่ข้างล่าง
ใช้ bandage ใช่ป่ะ
เลือด
ใช่ใช่พี่ดำใช้ bandage
ไอ้เคอยู่ห้องใต้ดินไอ้เคหาทางขึ้นมา
หาไม่ได้โดนผีหลอกด้วยพี่น้องโดนผีหลอก
ขออันหนึ่งขออันหนึ่ง
ไฟถ่านไฟจะหมดแล้วครับ
ตรงไหนวะ
มารับ
เคมันอยู่ห้องใต้ดินไอ้เคมันอยู่ห้องใต้ดิน
ไอ้มึงอยู่งั้นแหละทำไม่ได้โดนหลอกอ่ะ
ช่วยกูก่อนกูอยากขึ้นไปด้วย
เวลามันลากคนไปแดกอะแล้วกูก็จะ
นี่ไง
เฮ้ยเจอแล้วเจอมานานแล้ว
นี่ครับทางเข้า
ทางเข้าเนี่ยเคอยู่ไหน
นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับทีมงานมาแล้วผมด้วยครับ
โอ้ยไม่มีก็ไม่เป็นไร
ไอแดงไอแดง
ไม่มีก็ไม่เป็นไรปล่อยกูตายเหอะ ปล่อยกูตายไปเลย
ได้
ยอมคาน
อย่าเลย เราต้องอยู่ด้วยกัน
ใครหน้าสั่นนะใครเป็นไรสั่นนะ
ใครหน้าสั่น
ช็อกค้างไปแกค้างไปคนละ
เป็นไรเวลาผีมาแบบต้องเงยหน้าขึ้นฟ้า
อยู่ใต้ดินปะวะ
ไม่ไหวแล้ว
ช่วยกันหา
ไม่ไหวแล้วจบเกมนี้แล้วพักเกมผีก่อนนะไม่ไหวแล้ว
นี่ไงเราไปถามเจอแล้ว
เก็บเลย
ไอ้อะ
นี่เราได้เกิน 50% แล้ว
14 อันนี่ไงอันนึง
เนี่ย เอ
จุดแล้วจุดแล้ว
นี่เจออีกอันเจออีกอันเจออีกอัน
แรกๆมันจะหาได้ง่ายๆอยู่แต่ว่าหลังๆมันจะเริ่มแบบขาดอันสองอันเลยปัญหาน้ำมนต์เนี่ยเอาไว้ปลายยังไงเนี่ย
ปลายยังไงให้โดนน้ำมนต์นะ
สายปลาเลยอ่ะ
มันสปอนเพิ่มได้ไหม
เพื่ออะไรก่อน
ไอ้แมนเด็ดอ่ะ
เฮ้ยนี่
ไอ้ลุงมันโดนหลอกแล้วมึงปาทำไม
ไม่รู้กูปาแล้ว
ไม่ทันแล้วลุงกูโดนแล้วลุง
ไอ้เหี้ยมึงหลอกบ่อยจังเลยล่ะ
มากันเลย
หัวสั่นหัวสั่น
จะร้องไห้แล้ว
โอเค
กูโดนอีกแล้วอ่ะกูโดนมาฟันดำทุกรอบเลย ตาเบลอแล้วอ่ะตาเบลอแล้วอ่ะ
อะไรเฮ้ยจอแดง อะไรอะไรอะไร
อะไรวะ
หาเร็วหาเร็วหาเร็ว
หาอะไร
หาทูบไว้ที่เหลือ
หาอะไรหาอะไร
ผีมันหลุดลงแล้วผีมันเกินการควบคุมไปแล้วตอนนี้
ลีฟให้ลีฟให้ลีฟแล้ว
เดี๋ยวมาช่วยใหม่เดี๋ยวมาช่วยใหม่
ให้ลีฟให้ลีฟให้ลีฟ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 
ผมให้เลือดไปแล้วอ่ะผมให้เลือดลงข้างหลังไปแล้วอ่ะ
บ้านทำให้เสร็จตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยที่เหลือเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้ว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 อันสุดท้าย
จุดเลยจุดเลย
โอเคโอเค
ไป
เออจุดแล้วจุดแล้ว
เจม
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
ใต้ดิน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 
ไม่ใช่ใต้ดินชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
มันบอกให้ไปใต้ดิน
เบ็ดใต้ดินไม่ใช่เหรอ
เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดที่เห็นอ่ะออกแล้ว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 
ไอ้เนี่ยใครเนี่ย
อะไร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 
เริ่มทำพิธีต้องการ3คนต้องการอีก3
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไหนอ่ะ
กดดิกดดิกดดิไอ้เหี้ยกด
ฟังใครไม่รู้เรื่องเลย
จะลงไปใต้ดินและไอ้ใส่หมวกโจรเนี่ยใคร แล้วไม่ลงไปแล้วเขาก็บอกใต้ดินมาชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งอะไรลุง
ทำพิธีก็ผ่านแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้เราสมาชิก13คนน่ะ
โอ้ จะจบอยู่แล้วเมื่อกี้
Bring it, bring it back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 .